หนึ่งในกองหลังที่รับการยกย่องว่าดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกยุคนี้นะครับเริ่มต้นด้วยความยากลำบากมันมีปัญหาหลายอย่างพอสมควรครับปัญหาเรื่องภาษาครับเรื่องราวของกาเบรียล มากัญเยสครับ ก่อนจะเข้าสู่คอนเทนต์ของเราในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของผมครับ pbidding.com ครับเว็บไซต์ประมูลสินค้าออนไลน์และของสะสมทุกชนิดภายใต้แนวคิดที่ว่ามากกว่าการสะสมที่ถูกทางคือการลงทุนที่คุ้มค่าครับยังไงก็ไปลองใช้งานกันดูครับกับ pbidding.com ครับ สวัสดีครับทุกคนครับพบกับ boydacz เล่าให้ฟังกันอีกหนึ่ง EP นะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวของอาร์เซนอลมาฝากกันอีกเช่นเคยครับและนี่คือเรื่องราวของหนึ่งในกองหลังที่รับการยกย่องว่าดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกยุคนี้นะครับนั่นคือเรื่องราวของกาเบรียล มากัญเยสครับกองหลังทีมชาติบราซิลผู้ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่เป็นจอมถล่มประตูคนหนึ่งของยุคนี้ครับก่อนที่จะเข้ามาสู่เรื่องราวของตัวกาเบรียลนะครับก็จะขอพูดถึงจุดเริ่มต้นของกาเบรียลก่อนในช่วงตั้งแต่กำลังจะย้ายมาสู่อาร์เซนอลครับกาเบรียลนั้นย้ายมาร่วมกับอาร์เซนอลจากสโมสรลีลในปี 2020 นะครับด้วยค่าตัวประมาณ 21 ล้านปอนด์ครับเขาเป็นนักเตะคนแรกๆในทีมของมิเกล อาร์เตต้าที่ถูกซื้อตัวเข้ามานะครับหลังจากที่อาร์เซนอลนั้นตั้งมิเกล อาร์เตต้ามาเป็นผู้จัดการทีมในเดือนธันวาคม 2019 โดยที่ตัวทางด้านของกาเบรียลเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะกลุ่มแรกเลยนะครับต่อจากปาโบมารีที่อาร์เซนอลนั้นเซ็นสัญญากองหลังตัวกลางเข้ามาโดยที่ปาโบมารีเนี่ยเซ็นสัญญามาก่อนในช่วงเดือนมกราคม 2020 ส่วนกาเบรียลเนี่ยเข้ามาในช่วงประมาณเดือนสิงหาคม 2020 นะครับโดยที่อาร์เซนอลนั้นวางตัวทางด้านของกาเบรียล มากัญเยสเนี่ยเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักในระยะยาวอีกหลายต่อหลายปีหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวอาร์เซนอลนั้นแฮปปี้ที่ได้เข้ามาร่วมงานด้วยครับจากจุดเริ่มต้นนะครับที่กาเบรียลเข้ามาในสู่ทีมอาร์เซนอลเนี่ยมันมีปัญหาหลายอย่างพอสมควรครับไม่ใช่ว่าเริ่มต้นมาแล้วเป็นนักเตะที่มีผลงานแข็งแกร่งทันทีนะครับกาเบรียลเริ่มต้นอย่างแรกเลยคือเรื่องของปัญหาเรื่องภาษาครับถ้าใครจำมาได้ครับในช่วงปี 2020 ที่มีการเปิดตัวกาเบรียล มากัญเยสร่วมงานกับอาร์เซนอลเนี่ยมันจะมีคลิปคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปเปิดตัวของเขานะครับซึ่งเป็นการเปิดตัวโดยที่มีการพูดคุยกับวิลเลียนแล้วก็ทางด้านกับดาวิดลุยซึ่งเป็นสองเตะบราซิลรุ่นพี่ของพวกของเขานะครับมาพูดคุยกันในคลิปเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดว่ากาเบรียลนั้นไม่ได้สื่อสารภาษาอังกฤษเลยนะครับเป็นสื่อสารภาษาโปรตุเกสทั้งหมดและนั่นก็ทำให้เป็นจุดแรกที่ทำให้เห็นว่ากาเบรียลนั้นเริ่มต้นด้วยความยากลำบากเพราะเขานั้นสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามทีนะใช้เวลาอีกหลายต่อหลายปีต่อมากาเบรียลตอนนี้ก็พูดภาษาอังกฤษคล่องปลอเลยนะครับแต่กว่าจะถึงตรงนั้นเนี่ยเขาผ่านความยากลำบากอยู่พอสมควรซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องการสื่อสารกับทางด้านของบุคคลทั่วไปเท่านั้น แต่มันคือการสื่อสารในเรื่องของการเล่นเกมรับหรือการเล่นฟุตบอลภายในสนามด้วยเช่นกันครับเซนเตอร์แบ็กเท้าซ้ายนะครับเป็นหนึ่งในตำแหน่งที่อาร์เตต้านั้นต้องการเป็นอย่างมากครับเขากำลังอยู่ช่วงของการสร้างทีมใหม่นะครับกาเบรียลถูกวางให้เป็นตัวหลักในการออกบอลนะครับสร้างทีมโดยการบิวอัพจากหลังบ้านซึ่งปัจจุบันนี้ไอการ set up ด้วยการบิวอัพจากตั้งแต่นายทวารหรือว่ากองหลังเป็นคนออกบอลเนี่ยกลายเป็นมาตรฐานของฟุตบอลยุโรปในปัจจุบันนะครับอาร์เซนอลเป็นหนึ่งในทีมที่เล่นแบบนั้นนะครับซึ่งพอทางด้านของตัวกาเบรียลนี่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับภาษาสื่อสารกันไม่ค่อยชัดเจนไม่ค่อยเคลียร์เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าทำให้เขาเกิดปัญหามากมายในการที่จะเล่นกับทีมช่วงแรกๆเนี่ยกาเบรียลเจอปัญหาความไม่เข้าใจในเกมยังไม่เรียบร้อยการเซตทีมที่เพิ่งจะจุดเริ่มต้นเท่านั้นและที่สำคัญคือเมื่อสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้การสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมในรอบๆตัวของตัวกาเบรียลเนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่หลายๆครั้งก็เกิดปัญหามากมายทั้งการเสียประตูทั้งการผิดพลาดในสิ่งที่ไม่ควรผิดพลาดนะครับและมันทำให้เกิดปัญหาที่2ตามมาคือปัญหาเรื่องของสมาธิครับในช่วงแรกๆของกาเบรียลเนี่ยจากการที่สื่อสารภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ก็เลยกลายเป็นเรื่องของสมาธิของเขาก็จะภาวะพงเรื่องการสื่อสารเรื่องเกี่ยวกับการเข้าใจเกมแต่ละเกมหลายๆอย่างเกิดขึ้นเนี่ยกาเบรียลมักจะมีปัญหาเรื่องการเล่นผิดพลาดในจังหวะสำคัญหลายต่อหลายครั้งนะครับหลายๆครั้งพอผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยสีหน้าและแววตาของกาเบรียลจะชัดเจนว่าเขาดูมีความกังวลนะครับซึ่งมันก็จะนำพาถึงเรื่องการเล่นแล้วรวนในจังหวะต่อๆไปสุดท้ายก็เกิดความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นหนึ่งในเกมที่มีความผิดพลาดชัดเจนคือเรื่องของการที่ในปี 2021-2022 เนี่ยที่อาร์เซนอลนั้นพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมนั้นถ้าใครจำมันได้เนี่ยอาร์เซนอลเล่นได้โดดเด่นในเกมนั้นมากๆครับแล้วก็พวกเขานำประตูไปก่อน1-0อย่างไรก็ตามครับกาเบรียลนั้นผิดพลาดในการเล่นเกมรับในช่วงครึ่งหลังนะครับทำให้เขาโดนใบเหลืองแดงไล่ออกจากสนามและทำให้อาร์เซนอลจากที่นำอยู่ 1-0 ถูกตีเสมอและสุดท้ายก็กลายเป็นความพ่ายแพ้สุดในช่วงนาทีสุดท้ายของเกมนั้นครับผมเชื่อว่าหลายคนจำเกมนั้นได้กันเป็นอย่างดีอย่างไรก็ตามครับหลังจากความผิดพลาดในเกมนั้นก็ผ่านมาแล้ว3ปีต่อมากาเบรียลไม่เคยโดนใบแดงอีกเลยนะครับปัจจุบันนี้กาเบรียลอยู่กับอาร์เซนอลมาเข้าสู่ปีที่5กาเบรียลโดนใบแดงทั้งหมด2ครั้งด้วยกันเท่านั้นเองครับอย่างไรก็ตามนะครับปัญหาใหญ่ๆทั้ง2เรื่องที่ผมพูดไปเนี่ยปัจจุบันนี้มันกลายเป็นจุดแข็งของกาเบรียลไปเลยครับอย่างที่เราได้พูดกันมาครับ4ปีผ่านไปกาเบรียลจากเรื่องของภาษาอังกฤษที่พูดไม่ได้ในวันแรกที่มาสู่ทีมเนี่ยกลายว่าเขากลายเป็นคนที่เขาเรียกว่า talkative เลยนะครับพูดเยอะนะครับเพราะว่าตัวเองต้องบัญชาเกมรับจะต้องมีการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมทั้งตำแหน่งฟูลแบ็กก็ดีกองหลังตัวกลางก็ดีทั้งมิดฟิลด์ตัวกลางก็เนี่ยเขามีการพูดมากยิ่งขึ้นนะครับและทำให้เห็นว่าการสื่อสารของเขากับเพื่อนร่วมทีมนั้นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับซึ่งถ้าว่ากันตามจริงเนี่ยในชุดปัจจุบันของอาร์เซนอลเนี่ยกาเบรียลเป็นนักเตะที่อยู่กับทีมยาวนานที่สุดในตำแหน่งกองหลังนะครับไม่นับคริสเตียนเทียนี่ที่อยู่กับทีมปี 2019-2020 แต่ว่าตอนนี้ก็หลุดทีมไปแล้วนะครับที่เหลือเนี่ยมาทีหลังเขาทั้งหมดนะครับอันนี้ไม่รวมถึงวิลเลียมซาลิบาที่แม้จะย้ายมาร่วมงานกับทีมในปี 2019 เนี่ยแต่ซาลิบากว่าจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งทีมชุดใหญ่เนี่ยก็ต้องในปี 2022 เป็นต้นมานะครับดังนั้นเนี่ยจากจุดเริ่มต้นที่สื่อสารลำบากดูแล้วก็มีปัญหาเรื่องของสมาธิเนี่ยปัจจุบันนี้เขากลายเป็นคนสำคัญของเกมรับสื่อสารกับทีมได้ดีและเป็นหนึ่งในผู้นำภายในห้องแต่งตัวของสโมสรที่อาร์เซนอลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ปัญหาที่2นะครับปัญหาคือเรื่องของเรื่องเกี่ยวกับสมาธิเนี่ยปัญหาเนี้ยมันเริ่มต้นจากการที่ภาษาไม่ได้พอภาษาได้สื่อสารได้เนี่ยปัญหานี้ก็เริ่มได้รับการแก้ไขจากทั้งตัวเขาเองแล้วก็คนรอบข้างครับกาเบรียลเนี่ยถ้าเราดูสถิติในเรื่องของตั้งแต่ปี 2020-2021 เป็นต้นมาเนี่ยเขามีพัฒนาการที่มากขึ้นในทุกๆปีครับประสบการณ์ความผิดพลาดความผิดหวังมันสอนให้เขาเรียนรู้ครับการเข้ามาของบุคคลรอบข้างก็มีผลสำคัญเช่นกันครับนิโคลาโจเวอร์ครับโค้ชชาวเยอรมันเนี่ยทำให้กาเบรียลโดดเด่นในเรื่องเกมรุกอย่างชัดเจนครับซึ่งต้องบอกจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นทั้งทีมเกมรับเลยก็ได้ครับจากปีที่แล้วเนี่ยจนถึงเกมล่าสุดในฤดูกาลนี้เนี่ยครับอาร์เซนอลเนี่ยทำไป 24 ประตูจากลูกตั้งเตะครับจากทั้งหมด 91 ประตูที่ทำได้ในฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็ประมาณ 5 ประตูที่ทำได้ในซีซั่นนี้เนี่ยทำให้อาร์เซนอลนั้นกลายเป็นหนึ่งในทีมที่มีจุดแข็งเรื่องของการเป็นลูกตั้งเตะแบบว่าชัดเจนเลยนะครับโดยที่ในส่วนของตั้งแต่นิโคลาโจเวอร์เข้ามาสู่ทีมในช่วงปี 2021 จนถึงวันนี้เนี่ยอาร์เซนอลทำประตูได้จากลูก set play ทั้งสิ้น 42 ประตูด้วยกันและมากกว่าทุกทีมใน 5 ลีกใหญ่เมื่อเทียบเวลาที่เท่ากันด้วยนะครับมาดูเรื่องของสถิติในแต่ละปีแล้วก็เป็นเรื่องของ key point ในแต่ละปีที่เป็นน่าสนใจของตัวกาเบรียลกันบ้างครับกาเบรียลเนี่ยเข้ามาสู่อาร์เซนอลปี 2020-2021 ใช่ไหมครับลงเล่นไปทั้งหมด 31 เกมทำไป 3 ประตูครับเขาเป็นนักเตะคนแรกในยุคของมิเกล อาร์เตต้านะครับที่ลงสนามเกมแรกแล้วก็สามารถทำประตูได้เลยนะครับในเกมพบกับฟูลแลมที่ชนะไป 3-0 นั่นคือเดือนแรกของเขากับอาร์เซนอลนะครับเขาได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนในตั้งแต่ช่วงเข้ามาปีแรกก็ได้เลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ลงเล่นมาอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามปีนั้นอาร์เซนอลจบลงด้วยความผิดหวังครับเพราะก็จบเพียงอันดับ 8 แล้วก็ไม่ได้เล่นฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกนับจากปี 1995 เป็นต้นมาขณะที่ในส่วนของปี 2021-2022 ครับเป็นปีที่ต้องบอกว่าหลังจากความผิดหวังด้านอันดับ 8 Arsenal Reinforcement ครั้งใหญ่ครับเสริมทัพครั้งใหญ่การเสริมผู้เล่นมากกว่า 150 ล้านปอนด์ครับนักเตะหลายคนที่เดินเข้ามาสู่อาร์เซนอลนะครับทั้งด้านของแรมดอนแรมสเตลเบนจามินไวท์อีกหลายๆคนเนี่ยทีมเริ่มเข้าใจการทำงานของมิเกล อาร์เตต้ามากยิ่งขึ้นการเข้ามาของนิโคลาโจเวอร์โค้ชชาวเยอรมันที่เป็นโค้ชเฉพาะทางเรื่องตั้งเตะเนี่ยแม้ว่าทีมจะเริ่มต้นด้วยความตะกุกตะกักกับความพ่ายแพ้ 3 เกมติดต่อกันแต่อาร์เซนอลสามารถเร่ง speed แล้วก็เรียกความเชื่อมั่นกลับมาครับปีนั้นเขาจบอันดับ 5 ในแบบที่พวกเขานั้นเกือบจะได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกครับหากไม่พลาดในช่วง 2 เกมสุดท้ายของซีซั่นนั้นนะครับและกาเบรียลนั้นเป็นหนึ่งในนักเตะที่ลงเล่นครบ 38 เกมในพรีเมียร์ลีกเป็นฤดูกาลแรกที่เขาลงเล่นครบ 38 เกมในพรีเมียร์ลีกนะครับโดยทำได้ถึง 5 ประตูจากลูกตั้งเตะซึ่งถึงเวลานี้การยิง 5 ประตูในฤดูกาลเดียวเนี่ยยังคงเป็นสถิติสูงสุดของเขาในฤดูกาลเดียวจนถึงปัจจุบันนี้ครับ 2022-2023 กาเบรียลได้จับคู่กับวิลเลียมซาลิบาเป็นครั้งแรกครับหลังจากที่วิลเลียมซาลิบาเนี่ยย้ายไปร่วมงานกับทั้งตัวแซงเอเตียนนีสแล้วก็มักเซนะครับนี่คือปีแรกที่ซาลิบาย้ายมาอยู่อาร์เซนอลแล้วได้ลงเล่นอย่างเป็นทางการครับการเข้ามาของซาลิบาร่วมงานกับกาเบรียล มากัญเยสเนี่ยมันกลายเป็นจุดที่เรียกว่าจุดสำคัญของแนวรับอาร์เซนอลครับกาเบรียล มากัญเยสขึ้นสู่จุดสูงสุดครับเขาลงเล่นถึง 48 เกมในทุกรายการฤดูกาลนั้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งครั้งที่เขาลงเล่นครบ 38 เกมในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับทีมจบด้วยการเป็นรองแชมป์อย่างน่าเสียดายครับแต่การจับคู่ของพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยถูกยกย่องว่าเป็นการทำงานที่ลงตัวคนหนึ่งเป็นสายปะทะคนหนึ่งสายเก็บจังหวะ 2 ในปีนี้กาเบรียลนั้นทำงานได้อย่างโดดเด่นครับพวกเขา จบฤดูกาลนั้นด้วยการติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่เป็นครั้งแรกครับ โดยในฤดูกาลนี้ในช่วงเดือนตุลาคม 2022 กาเบรียลได้รับสัญญาใหม่จากอาร์เซนอลครับถึงกลางปี 2027 ครับ และนี่คือสัญญาปัจจุบันที่เขายังคงอยู่กับอาร์เซนอลครับ 2023-2024 ครับ กาเบรียลเริ่มต้นด้วยการที่มีข่าวกับสโมสรในซาอุดิอาระเบียครับว่าอยากจะได้ตัวเขาไปนะครับพร้อมกับมอบค่าเหนื่อยให้อย่างมหาศาล อาร์เซนอลก็มีการ drop เข้าไปช่วงของต้นฤดูกาลประมาณ 2 เกมด้วยกันนะครับ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ตลาดการซื้อขายปิดลงมีการเคลียร์ใจกับทางอาร์เซนอลเรียบร้อยครับกาเบรียลกลับมาเป็นตัวหลักครับโดยที่กาเบรียลกับทางด้านของวิลเลียมซาลิบานั้นเป็นกำลังหลักอย่างต่อเนื่องกับเป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกันอาร์เซนอลจบฤดูกาลด้วยการเป็นอันดับ 2 ของพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นอันดับ 2 ที่เรียกว่าได้ลุ้นถึงวันสุดท้ายขณะที่ผลงานในแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นอาร์เซนอลจบด้วยการตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในการพ่ายแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกอย่างไรก็ตามในภาพรวมอาร์เซนอลตั้งแต่วันที่กาเบรียลเข้ามาในปี 2020 จนถึงวันนี้พวกเขาเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องฤดูกาล 2024-2025 ฤดูกาลใหม่ที่กำลังลงเล่นกันอยู่เนี่ยอาร์เซนอลนั้นลงเล่นแล้ว 4 เกมกาเบรียลลงครบ 360 นาที และทำได้ 1 ประตูในเกมสำคัญที่พบกับสเปอร์ โดยเป็นการชนะสเปอร์ถึงถิ่นของสเปอร์นั้นเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันครับ และซึ่งสถิตินี้เป็นสถิติที่ทำให้อาร์เซนอลนั้นทำได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1988 เป็นต้นมาครับและนี่คือส่วนของ 4 ปีกับอีก 4 เกมในช่วงของตั้งแต่กาเบรียลย้ายมาร่วมงานกับอาร์เซนอลครับ 172 เกม 16 ประตูในทุกรายการครับ ถ้านับเฉพาะ EPL หรือ Premier League เนี่ยเขาทำไปแล้ว 15 ประตูด้วยกันจาก 136 เกม ชนะ 89 เสมอ 17 แพ้ 30 มีสถิติเก็บคลีนชีทได้ถึง 50 เกมด้วยกัน แล้วก็มี 22 บล็อกจังหวะลูกยิง เป็นสถิติที่สวยหรูสำหรับกาเบรียล มากัญเยสนะครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าพูดถึงการเป็นกองหลังถล่มประตูเนี่ย กาเบรียลณเวลานี้เนี่ย ถ้านับเฉพาะ 5 ลีกใหญ่ในปี 2020 เป็นต้นมา เขาเป็นนักเตะที่ยิงประตูมากที่สุดแล้ว ทั้งนี้นะครับ หากจะพูดถึงการเป็นกองหลังถล่มประตูที่กาเบรียลได้รับการยกย่องอยู่ในเวลานี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสถิติที่ถูกต้อง เพราะว่า 15 ประตูที่เขาทำได้ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็อีก1ประตูในเกมรายการอื่นเนี่ยรวม 16 ประตูเนี่ยตั้งแต่ปี 2020 ที่เขาย้ายมาร่วมกับอาร์เซนอลเนี่ยมันไม่มีใครที่ทำประตูได้มากเท่าและตำแหน่งกองตัวกลางนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามถ้าเรามองในเรื่องของภาพรวมๆของพรีเมียร์ลีกเนี่ยกองหลังตัวกลางเนี่ยมีนักเตะหลายคนที่ทำประตูได้อย่างโดดเด่นนะครับเพียงแต่ว่าถ้าไปนับกันที่สถิติจริงๆเนี่ยเขาก็ต้องยอมรับว่าตัวกาเบรียลนั้นยังคงห่างไกลกับเจ้าของสถิติสูงสุดที่เป็นกองหลังตัวกลางและทำประตูได้มากสุดในพรีเมียร์ลีกครับตัวกองหลังตัวกลางที่ทำประตูได้มากสุดในพรีเมียร์ลีกคือจอห์นเทอร์รี่ครับจอห์นเทอร์รี่ทำไปทั้งหมด 41 ประตูจากการลงเล่น 492 เกมขณะที่อันดับ 2 คือแกรี่เคฮิลครับคู่หูของเทอร์รี่นะครับลงเล่นไปทั้งหมด 394 เกมทำไป 28 ประตูและอันดับ 3 คือจอร์แดนเลสคอตครับอดีตแนวรับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงเล่นไป 288 เกมทำไป 25 ประตูนี่คือ3อันดับแรกของพรีเมียร์ลีกนะครับในฐานะของกองหลังตัวกลางครับขณะที่ถ้ามานับในเรื่องของเซนเตอร์แบ็กที่ลงเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกเวลานี้เนี่ยใครเป็นนักเตะกองหลังตัวกลางที่ยิงประตูได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับอันดับ1ตอนนี้คือเวอร์กิลฟันไดครับทำไป 22 ประตูครับส่วนถ้าในส่วนของตัวอาร์เซนอลเองเนี่ยคนที่ทำประตูในตำแหน่งกองหลังตัวกลางที่มากที่สุดของอาร์เซนอลตอนนี้คือโรลองกอสเซียลนี่ครับทำไปทั้งสิ้น 22 ประตูเช่นเดียวกันครับและนี่คือทั้งหมดคือเรื่องราวของกาเบรียล มากัญเยสตลอด 4 ปีที่ผ่านมาครับจากนักเตะที่เรียกว่า เดินทางออกจากบ้านตั้งแต่อายุเพียง 20 ปีสู่บราซิลนะครับมาสู่ทางด้านของลีลในฝรั่งเศส เดินทางไปเล่นกับฟุตบอลในโครเอเชียกับดินาโมซาเกร็บและเดินตามฝันมาถึงอังกฤษกับอาร์เซนอลครับนี่คือเรื่องราวของกองหลังคนใหม่ที่อาร์เซนอลคาดหวังถึงการที่จะเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวสำคัญของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้และอีกหลาย ๆ ปีข้างหน้ากาเบรียล มากัญเยสครับยังไงนี่คือคลิปที่มาฝากกันในวันนี้ครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับ boydacz เล่าใหัฟังนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ